ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม เจ็ดบาปนะครับ กับอัปเดตประจำวันที่ สิบเก้า เดือนสามนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วัน อ่า แปดโมงจนถึง สิบโมงนะครับผม อ่า ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูเนื้อหาอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า อัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ จะเป็นเกลด้านะครับผม อ่า เผ่าไม่ระบุนะครับผม อ่า ถ้าเกิดใครดูคลิป อ่าแปล skill ไปแล้วเนี่ยก็ดูซ้ำได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หรือใครจะข้ามไปดู ใครจะข้ามไปดูเนื้อหาอื่นเลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค ใครที่ยังไม่ดูก็ไปพร้อมกันนะครับผม อ่า skill passive ของเกลด้าเนี่ยคือเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมอบสูบอำมหิตแก่ตัวเองนะครับ แล้วก็มอบลมหายใจแห่งการรักษาให้แก่ตัวเองเนี่ยห้า turn นะครับ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวเองฟื้นฟูเนี่ยจะเพิ่มความสามารถพื้นฐานแก่เผ่าปีศาจสูงสุดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เมื่อมีเผ่าปีศาจในทีม แล้วก็เข้าต่อสู้ อ่า เข้า turn ของตัวเองเนี่ยจะฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็ อ่า ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผม อ่ะ ต่อมาความสามารถของสูบอำมหิตเนี่ย ต่อการฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องปีศาจที่สร้าง damage แก่ศัตรูเนี่ย จะ นำมาเป็นค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองนะครับ สูงสุด อ่า สี่แสน นะครับ ไม่รวมโต้กลับนะ แล้วก็เกลด้าเนี่ยจะมี อ่า อีกอัน passive อีกอันคือจะนับตัวเองเป็นเผ่าปีศาจด้วยนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ skill หนึ่งนะครับ สร้าง damage สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุดแก่ตัว แก่ศัตรูหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่สร้างนะครับผม นะ ต่อไปนะครับ skill สองนะ สร้าง damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตนะครับ ที่เหลือของตัวเองนะ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ ulti นะครับ ulti เนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ แล้วก็สร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งคน นะครับผม อ่าสำหรับเกลด้าเนาะ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่เก่ง ต่อมานะครับจะเป็น LR นะครับ บัญญัติสิบประการเซนดิกแห่งความศรัทธานะครับผม อ่ะกับมี LR แล้วนะครับ เป็นเซนดิกฟ้านะ อ่ะ เรามาดูกันที่ passive นะครับ passive เนี่ยก็คือ อ่า เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มอัตรา critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ตัวเอง สอง turn นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical ของตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต่อเกรดทำให้ตาย หนึ่งจุดที่ลดลงจากการใช้ skill ของตนเองนะครับผม อ่ะ ก็คือจากความสามารถของ skill แล้วก็ความสามารถของบัญญัตินะครับ คืออันนี้ใช้ได้หมดนะ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff เนี่ยจะเพิ่ม damage ที่สร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกทั้ง เมื่อตนเองเนี่ย ย้าย skill จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage critical หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ตัวเองนะครับ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผม อ่า อ่า แล้วก็ต่อมานะครับ อ่า และทุกครั้งที่เกจท่าไม้ตายของตัวเองเนี่ยลดลง หนึ่งจุดนะครับ จะเพิ่ม อ่า damage critical ของตนเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ยกเว้น อ่า ยกเว้นการ ลดเมื่อใช้ท่าไม่ตายนะ โอเค ก็คือใช้ท่าไม่ตายไปไม่นับนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ skill หนึ่งนะครับ กระโจนทุบทำร้ายนะครับ เราจะไปดูที่ขั้นสามเลยแล้วกันนะ สร้าง damage สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่ง หนึ่งคนนะครับ แล้วก็มอบเอ่อแล้วก็มีเอฟเฟกต์ทะลวงนะ เพิ่มอัตราคีสองเท่า แล้วก็ลดเกจท่าไม่ตายสามจุดนะครับผม ต่อไป skill สองนะครับ คมดาบล่องหนนะ อ่า ลดต้านทาน critical ของศัตรูทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn แล้วก็สร้าง damage สามร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ มีเอฟเฟกต์ดิ้นรนนะครับ ดิ้นรนก็คือฟื้นฟูพลังชีวิต ที่ลดลงใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิด critical นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่าไม่ตายนะครับ ท่าไม่ตาย level max คมดาบไร้ ปราณีนะครับ อ่า จะลดความสามารถด้านพลังชีวิตของศัตรูทั้งหมดใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn แล้วก็สร้าง damage ไป หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูหนึ่งราย แล้วก็มอบเอฟเฟกต์ทะลวง อ่า ต่อมาจะเป็น costume นะครับ costume ใหม่นะ รักทรหดนะครับ จะเพิ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ สอง เดือนสี่ นะครับผม แล้วก็จะขายแยกเนี่ยตั้งแต่วันที่ สอง เดือนสี่ เป็นต้นไปนะครับสำหรับใครที่จะเปิดหากิลด้าเนี่ยก็จะมี costume นะครับ เรียกว่า costume นี่สวยงามนะครับ น่า น่าหามาจับจองนะ ส่วนของผมก็คงจะต้องรอดูเกียวด้าไปก่อนนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นเทศกาลประลองไบเซลนะครับ ชั้นสูงนะ ซีซั่นสิบห้านะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสามนะครับ จนถึงวันที่ แปด เดือนสี่ นะ แล้วก็จะมีกฎประจำซีซั่นนะครับผม อ่า ทำให้เกียรติท่าไม่ตายที่เพิ่มจากเอกลักษณ์เพิ่มได้ไม่เกิน สอง จุดนะครับ แบบใช้กฎเป็นเวลา สอง สัปดาห์นะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยกติกาพิเศษสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยหากอัศวินผู้พ้องทั้งหมดที่เข้าร่วมต่อสู้เป็นเผ่าเดียวกันเนี่ยเพิ่ม stat พื้นฐาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปสัปดาห์ที่สองจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ จนถึงวันที่เจ็ดนะ แล้วทำไมมันหายไปนะอัศวินผู้พ้อง หากอัศวินผู้พ้องเสียชีวิตเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของอัศวินผู้พ้องนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะอ่ารางวัลระดับซีซั่นเนี่ยก็จะมีกิลทันเดอร์กับเพชรนะครับ อันนี้ใครจริงจังเนี่ยก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับสำหรับ arena นะ ส่วนของผมก็คงจะ ขึ้นแค่ สามพันเก้าร้อย ก็พอนะครับนะ เราก็จะมีแพ็กเกจใหม่นะครับ แพ็กเกจเกลด้านะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่สองนะครับ ใครที่จะสนับสนุนตัวเกม จะจับจ่ายใช้สอยยังไงก็ไปสามารถไปดูกันได้นะครับ หลังจากอัปเดตวันที่ สิบเก้า เนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ภารกิจสุดพิเศษครับ festival สงครามศักดิ์สิทธิ์ครบรอบ สี่ ปีนะ ครึ่งหลังนี่ยังนับเป็นครึ่งหลังอยู่ไม่ นับเป็นครึ่งสุดอ่านับเป็นครึ่งสุดท้ายนะจะ อ่าภารกิจเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่สองนะครับยังไงก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ รางวัล final จะเป็นตั๋วเกลด้านะครับ สิบ ใบนะ อ่ะภารกิจเนี่ยเคลียร์หอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับ กิจกรรมสิบ สิบชั้นนะครับเล่นแยกร่างคุ้มข้างจับฮอกห้าครั้งนะครับแล้วก็ แยกชิ้นส่วนอุปกรณ์เนี่ยสิบครั้งนะครับ แล้วก็อารีนานะครับห้าครั้งใช้งานร้านค้าสงครามไฟนอลบอสเนี่ยห้าครั้งนะครับ ของรางวัลเนี่ยก็จะมีของอัปเกรดแล้วก็จะมีตั๋ว ตั๋วตู้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูก่อนเป็นตั๋ว ยู อาร์ นะห้าใบนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับกิจกรรมแยกร่างคุ้มข้างจับฮอก Festival สงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับสี่ปีของเจ็ดบาปนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สองเดือนสี่นะครับผมสิบเก้าเดือนสามจนถึงวันที่สองเดือนสี่นะ อ่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นค้อนนะครับได้จาก stage หลัก stage ปีหอคอยโซโกเลสถ้ำฝึกตนสงครามไฟนอลบอสสงครามบอสศึกทำลายล้างและหอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับสูงสุดเนี่ยรับได้วันละห้าชิ้นนะครับอ่าซื้อจากร้านค้าเหรียญนะครับสามารถใช้เหรียญทองนะซื้อได้นะครับอ่าจำกัดเนี่ยวันละสามครั้งนะ ก็อย่าลืมอ่าไปหามาเล่นกันด้วยนะครับเพื่อรับของรางวัลนะต่อไปนะครับจะเป็นสงคราม Final Boss Return นะครับกาลัน and เมลัสคิล่านะครับ อ่าจะเปิด ฐานของสงคราม Final Boss นะครับวิหารเบเลนัสเนี่ยเมื่อเคลียร์ quest หลักบทที่ หกจุดห้า นะครับตอนที่ เจ็ดสิบสี่กลับสู่ชีวิตปกติอีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะก็ อ่าแล้วจะเล่นสงคราม Final Boss เนี่ยก็อย่าลืมเคลียร์บทที่หกก่อนนะครับ หกจุดห้า นะ อ่ะต่อไปนะครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับเดือนสาม จนถึงวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับ limit การเล่นเนี่ยไม่จำกัดนะ กำหนดรางวัลเนี่ยก็คือจะเริ่ม เริ่มนับเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับตั้งแต่บ่ายโมงห้าสิบจนถึงบ่ายโมงห้าสิบเก้านะครับและจะมอบ และจะมอบรางวัลนะครับทางจดหมายในวันที่สองนะครับผมเดือนสี่เวลาบ่ายสองนะครับผมอ่ารางวัล เรามาดูกันที่ รางวัลสกอร์นะครับก็จะมีตั๋ว ยู อาร์ นะครับสองใบกุญแจแล้วก็ จี เอส เอ็น อาร์ สามชิ้นแล้วก็ จี ยู อาร์ หนึ่งชิ้นนะครับยังไงก็อย่าลืมไปเล่นให้ครบสกอร์กันด้วยนะครับ สามหมื่น นะ นอกนั้นของรางวัลก็จะมี ตามนี้นะครับผมแล้วก็จะมี skin นะครับ ของเมลัสคิล่าแล้วก็กาลานนะครับสำหรับใครที่พลาดไปก็สามารถไปไปเล่นแล้วก็เอามาแลกได้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะต่อไปนะครับหอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรมนะครับ Festival นะเริ่มวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สองเดือนสี่เหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับผมหาวัตถุดิบ นะครับอัปเกรดตัวละครนะแล้วก็ต่อมาจะเป็นพาเหรดกิจกรรม Festival ครบรอบสี่ปีนะครับกรีออนนะครับสงครามบอสกรีออนนะ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สองเดือนสี่นะครับผม อ่ารางวัลจำนวนเคลียร์เนี่ยถ้าเกิดใครที่เคลียร์ฮอกกับตะกแตนไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็นับรวมนะครับสามสิบครั้งอันนี้นับรวมกับของของเก่านะต่อไปนะครับกิจกรรมบูธเทศกาลประลองสี่ปีนะครับ สองรายการนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สองนะครับ อ่าเพิ่มคะแนนเทศกาลที่ได้รับจากอ่าการชนะเทศกาลประลองนะครับภายในระยะเวลา กิจกรรมเนี่ย หนึ่งจุดห้า เท่านะครับผม กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจัดโดยไม่เกี่ยวข้องกับระบบโบนัสชนะต่อเนื่องนะครับคะแนนเทศกาลที่เพิ่มจะปรับใช้ถึงระดับแพลตินัมในเทศกาลสามัญแล้วก็ชั้นสูงเท่านั้นนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสาย พี วี พี นะแล้วก็ต่อมาจะเป็นกิจกรรมเอาชนะในเทศกาลประลองไบเซลนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับรอบแรกนะรอบสองจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่สองเดือนสี่นะครับ ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับเป็นของอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็มีตัว เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับหนึ่งใบนะครับยังไงก็อย่าลืมไป ทำกันด้วยนะครับชนะสิบสองครั้งนะ อันนี้ไม่ต้องชนะติดกันนะครับนับผลรวมนะก็คือชนะสิบสองครั้งนะครับผม ต่อไปจะเป็นกิจกรรมกล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่ครบรอบสี่ปีนะกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สองนะครับผม อ่าเปลี่ยนกล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่นะครับเป็นกล่องชนะครบรอบสี่ปีนะสำหรับใครที่เล่นอารีนาอ่าวิวาทครั้งใหญ่นะครับก็จะเปลี่ยนตามนี้นะครับของที่เปลี่ยนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะอ่าต่อมาจะเป็นกิจกรรมต่อสู้นะครับหรือกิจกรรมแจกเพชรฟรีนะครับของโซกาเลสนะครับเรื่องเล่าสำหรับวิญญาณนะครับ limit ห้าครั้งต่อวันนะครับยังไงอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับได้เพชรสองเม็ดนะรางวัลการันตีเอ้ยรางวัลบรรลุกิจกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปนะครับเปลี่ยน Launcher พี ซี นะสามารถเล่นเกมบน Launcher พี ซี ใหม่ได้หลังเสร็จสิ้นการปรับปรุงนะครับตรวจสอบรายละเอียดได้ลิงก์ด้านล่างนะครับผม อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นะครับว่า จะยังไงนะถ้าเกิดใครที่เล่นบนเวอร์ชัน พี ซี พรุ่งนี้ หลังจากตัวเกมปิดปรับปรุงเสร็จเนี่ยก็ลอง search เวอร์ชัน พี ซี ในอ่าในใน ใน Google ดูนะครับว่าเราก็ลองโหลดมาติดตั้งดูนะครับว่าเขาเปลี่ยนหรือยังนะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนก็ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองลองดูก่อนนะครับเผื่อใครยังทำไม่เป็นเดี๋ยวผมลองมาทำคลิปดูแล้วกันนะ อ่าต่อมานะครับจะเป็นเพิ่มอัศวินในสุ่มถาวรนะครับจะเพิ่มเป็น คิว แซก นะครับ tier สองลงในตั๋วสุ่มเผ่าแล้วก็ เอส เอ็น อาร์ นะแล้วก็จะมี อ่า ลืมชื่อ เอ็งชื่ออะไรวะ มาร์กาเร็ตไม่ใช่ ลูเชลเออลูเชลเขียวนะครับในเผ่าแล้วก็ เอส เอ็น อาร์ นะแล้วก็จะมีมาโทน่านะครับมาโทน่าเขียวจะอยู่ใน เอส เอส อาร์ นะครับตัวสุ่ม เอส เอส อาร์ นะจะมีตัวใหม่สักทีถึงแม้ว่าเปิดไปก็จะได้แต่ตัวเก่าๆก็ตามนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตของสัปดาห์นี้นะ ก็ใครที่จะเปิดกิลด้าก็ขอให้ เปิดได้นะครับ เปิดได้ก่อน หกร้อย นะครับผม สามร้อย ก็ดีนะ จะได้เก็บไว้เปิดตัวอื่นด้วยนะครับ อ่า ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชานะครับผม แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ไม่ใช่สัปดาห์หน้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ